สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะแชร์กันในเรื่องของ การอบไข่ แล้วก็แมลงเริ่มฟัก นี่นะคะ เห็นตัว ไม่กี่ตัวนับจำนวนได้ สิ่งที่ควรจะปฏิบัติคือให้เพื่อนๆหนึ่งสำรวจดูบ่อ เทปเป็นไงบ้าง เทปเก่าๆนะคะ แมลงเล็กจะปีนได้ ให้เปลี่ยนใหม่ แล้วก็ บ่อหากมีรอยร้าวรอยรั่ว อุดให้หมด นะแมลงเล็ก ไต่ออกไปได้นะเพื่อน พวกรูสกรูที่เราใช้ยิงบ่อค่ะ ที่เป็นรูๆอ่ะ ปิดด้วย นะจากประสบการณ์ไต่ออกเต็มเลย ดูให้ดีนะคะ ก่อนที่จะเทแมลง จากนั้น ให้ดูว่าเขาฟักเยอะหรือยัง นะคะยังไม่เยอะ เริ่มจะฟัก แล้วก็ ถ้าฟักประมาณเนี้ย ให้เพื่อนๆเช็คสีของไข่ด้วย นะไข่ยังดียังปกติอยู่ไหม ไข่ดีก็คือ ไข่จะไม่สีดำนะคะ ไข่เสียคือไข่เม็ดสีดำเลย นั่นคือไม่ฟักแล้วทิ้งไปได้เลย แต่นี่ไข่ยังดีอยู่นะ สีอมเหลืองใกล้ฟักแล้ว ทีนี้เรายังไม่เทเนื่องจากฟักปริมาณน้อยอยู่ นี่จะใช้ทำแบบนี้ เปิดปากถุงไว้ลักษณะตะแคงให้ตัวที่ฟักได้ไต่ออกมา ส่วนเพื่อนๆท่านไหนที่สะดวกในการเรียงแผงไข่ เพื่อจะเตรียมบ่อให้เรียบร้อย เรียงได้ค่ะ แต่แนะนำให้เรียงครึ่งหนึ่งก่อน อีกครึ่งที่เหลือ พอแมลงเริ่มโตแล้วเรามองว่าเขาสามารถหากินได้ แล้วก็ตามหาแหล่งน้ำแหล่งอาหารได้ ไม่อดตาย เราค่อยลงอีกฝั่งให้นะแต่ส่วนตัวนี้จะลงอยู่ประมาณ สี่ถึงห้าวัน แต่ไม่เกินสิบวัน สิบวันนี้คือต้องลงให้เขาละ แล้วก็พอแมลงฟักอาหารน้ำลงให้ทันทีนะคะ นี่คือวิธีปฏิบัติตอนที่แมลงเริ่มฟักใหม่ แบบง่ายๆ ซึ่งวิธีการสามารถปรับเปลี่ยนไปได้นะ ขึ้นอยู่กับความสะดวก แล้วก็การทำงานของแต่ละท่าน โอเค คลิปนี้แชร์ประมาณนี้หากมีข้อสงสัยซักถามตามช่องทางที่ทิ้งไว้ให้หน้าจอนะคะ จะเป็นเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ ได้ด้วย แล้วก็เพจ Facebook น้านิดคนเลี้ยงแมงค่ะ